จงพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน เพราะความรู้และประสบการณ์คือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครจะสามารถพรากไปจากเราได้ แม้เวลาและสถานการณ์จะเปลี่ยนผันไป ความมั่งคั่งภายนอกอาจขึ้นลงตามจังหวะของโชคชะตาและสภาพเศรษฐกิจ แต่การลงทุนในความรู้และการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ คือการวางรากฐานที่มั่นคงที่สุดให้แก่ชีวิตของคุณ เพราะเมื่อคุณมีความรู้ คุณมีแสงนำทางในยามมืด คุณมีเครื่องมือที่จะต่อยอดในโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น และเมื่อคุณมีประสบการณ์ คุณมีความน่าเชื่อถือ และความแข็งแกร่งทางจิตใจ ที่จะเผชิญกับปัญหาได้อย่างตั้งมั่น เริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆ ในแต่ละวัน เลือกอ่านบทความหนึ่งหน้า เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ ฟังพอดแคสต์ที่เติมความคิด ฝึกทำสิ่งที่ยังไม่ชำนาญซ้ำๆ ให้ความท้าทายเป็นเพื่อนร่วมทางไม่ใช่อุปสรรค การพัฒนาตนเองไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป เพราะความยิ่งใหญ่เกิดจากการสั่งสมของการกระทำเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนหยาดน้ำที่ตกลงบนหินจนเกิดเป็นร่องรอย และสุดท้ายก็กลายเป็นแม่น้ำ การเรียนรู้คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนแบบทบต้น เมื่อคุณใส่ใจที่จะเข้าใจสิ่งหนึ่งอย่างถ่องแท้ มันจะเปิดประตูสู่ความเข้าใจอื่น ๆ อย่างเป็นระบบ และเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่คุณสะสมไว้จะกลายเป็นความเชี่ยวชาญ ซึ่งไม่มีสิ่งใดสามารถขโมยไปจากคุณได้ แม้จะเกิดวิกฤตแค่ไหนก็ตาม ความรู้และประสบการณ์คือสินทรัพย์ที่เคลื่อนไหวได้ อยู่ในตัวคุณ พร้อมที่จะถูกนำมาใช้เสมอเมื่อโอกาสมาถึง ความแตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จ และคนที่ยังคงฝันอยู่ บ่อยครั้งไม่ได้อยู่ที่พรสวรรค์ แต่กลับอยู่ที่ความขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้ และความกล้าที่จะลงมือทำ คนที่ยอมพัฒนาตัวเองทุกวัน แม้ในวันที่เหนื่อยล้า ก็จะมีคลังความรู้และเครือข่ายประสบการณ์ที่พร้อมจะสนับสนุนให้ก้าวข้ามอุปสรรคได้เร็วขึ้น และมั่นคงมากขึ้น การอ่านหนังสือเพียงเล่มเดียวอาจไม่เปลี่ยนชีวิตในวันเดียว แต่การอ่านอย่างต่อเนื่องและการนำสิ่งที่เรียนรู้มาปรับใช้ จะเปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ในการเดินทางของการพัฒนาตนเอง จงมีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่ยืดหยุ่น เพราะความชัดเจนจะช่วยให้คุณไม่หลงทาง และความยืดหยุ่นจะช่วยให้คุณยังคงเดินต่อได้ แม้เส้นทางเปลี่ยนแปลง เรียนรู้ที่จะตั้งคำถามกับตัวเองอย่างสร้างสรรค์ว่า คุณต้องการเป็นใครในอีกหนึ่งปี ห้าปี สิบปีข้างหน้า แล้ววางแผนเล็กๆ ที่ทำได้ในแต่ละวันเพื่อให้คุณเข้าใกล้ภาพนั้นทุกวัน การสะท้อนตัวเองเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทรงพลัง ให้เวลากับการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้และประสบการณ์ที่เกิดขึ้น จงถามตัวเองว่าอะไรทำงานได้ดี อะไรที่ยังต้องปรับปรุง และคุณจะทำอย่างไร differently ในครั้งต่อไป การรับฟังข้อเสนอแนะจากผู้อื่นด้วยใจที่เปิดกว้าง จะช่วยให้คุณเห็นมุมมองที่หลากหลาย และเติมเต็มช่องว่างของความรู้ที่คุณยังขาด เมื่อคุณกล้าพอที่จะยอมรับว่าคุณไม่รู้ และกล้าที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด คุณจะเติบโตเร็วกว่าคนที่ปิดกั้นตัวเองด้วยความภูมิใจ จงมองความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุด เพราะความล้มเหลวสอนให้คุณรู้ว่า การทำงานในครั้งต่อไปต้องแก้ไขตรงไหนอย่างไร แทนที่จะทำให้คุณสิ้นหวัง การพัฒนาทักษะใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางเทคนิค หรือทักษะทางอารมณ์ เช่นการสื่อสารเชิงบวก การจัดการเวลา หรือการควบคุมอารมณ์ จะทำให้คุณเป็นบุคคลที่มีคุณค่าในทุกบริบทของชีวิต อาชีพ ความสัมพันธ์ และการใช้ชีวิตประจำวัน อย่าลืมว่าความรู้ที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการสะสมข้อมูลเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงความเข้าใจเชิงลึก และความสามารถที่จะนำความรู้นั้นมาใช้แก้ปัญหาได้จริง การปฏิบัติและลงมือทำคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความรู้กับความสำเร็จ จงสร้างวินัยเล็กๆ ในการเรียนรู้ เช่น กำหนดช่วงเวลา สามสิบ นาทีต่อวันสำหรับการศึกษาเนื้อหาใหม่ หรือฝึกทักษะด้วยการลงมือทำจริง เมื่อเวลาผ่านไป วินัยเหล่านี้จะเรียงตัวกันเป็นความสามารถอันแข็งแรง ที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้อีก อีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการพัฒนาตนเองคือการรักษาความสมดุลระหว่างการเรียนรู้และการพักผ่อน หากคุณเติมความรู้แต่ไม่มีเวลาย่อยและสะท้อนมัน ก็เหมือนการเติมเชื้อเพลิงโดยไม่จุดไฟให้ว่องไว จงให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่เพียงพอ อาหารที่ดี และการออกกำลังกาย เพราะสมองที่แข็งแรงคือเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้และจดจำ เมื่อคุณลงทุนในร่างกายและจิตใจ คุณจะมีพลังในการเรียนรู้และเดินหน้าต่อได้ไกลกว่าเดิม ท้ายที่สุด การพัฒนาตนเองคือการให้ของขวัญแก่ตัวเองและแก่คนรอบข้าง เมื่อคุณเติบโต คุณไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจและแหล่งพลังให้ผู้อื่นได้เห็นเป็นแบบอย่าง ความรู้และประสบการณ์ที่คุณสั่งสมจะกลายเป็นมรดกที่ให้ผลต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงแต่สำหรับวันนี้ แต่สำหรับอนาคตของคุณและของคนที่คุณรัก จงเริ่มวันนี้ ไม่ใช่เพราะคุณต้องรีบ แต่เพราะทุกวันคือโอกาสที่จะทำให้เวอร์ชั่นของคุณดียิ่งขึ้นกว่าวันเมื่อวาน ความรู้สักชิ้นที่คุณเพิ่มขึ้นในวันนี้ จะเป็นสำหรับความมั่นคงให้คุณเมื่อวันพรุ่งนี้มาถึง และความประสบการณ์ที่คุณเก็บเกี่ยวจากการลงมือทำจะเป็นแผนที่นำทางคุณผ่านความไม่แน่นอนของชีวิต จงพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน เพราะสิ่งที่คุณเรียนรู้และประสบด้วยตัวเองคือสมบัติที่แท้จริง ที่จะติดตัวคุณไปตลอดกาลและเปลี่ยนชีวิตคุณให้ยิ่งใหญ่ขึ้นในแบบที่เงินทองใดก็ซื้อไม่ได้ จงพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน เพราะความรู้และประสบการณ์คือสิ่งเดียวที่ใครก็เอาไปจากเราไม่ได้